โมงบ่ายโมงไอ้สัตว์ต้องระวังพี่หน่วงเว้ย
คุณครูคนอื่นนักเรียนไปกินข้าวตอนตอนนี้คุณครูบ้าของเรา นักเรียนไปแดกข้าว
เรื่องตี
นี่คือนักเรียนหน้าห้องแห้ง skeleton ส่วนนักเรียนหลังห้อง บุฟเฟ่ต์แซ่บ
ไอ้สัตว์มันเรื่องจริงเว้ยแต่ประเด็นเว้ยคือโรงเรียนไทยอ่ะมันมีโต๊ะอยู่สองอันคือคือโต๊ะของครูที่มาสอนแล้วก็แล้วก็โต๊ะของของเจ้าของครูของครูที่ของครูที่คุมใช่ของ ใช่ไหม
ใช่คนที่นั่งกับครูแหละโคตรโคตรโคตรแห้งอะมันไม่ได้แดกข้าวไอ้ <laughs>
ไม่เว้ยไม่กูยิ่งกว่าเว้ยกูนั่งข้างครูประจำชั้นน่ะ
อืมนั่งข้างกระดาษนี้ คุณครูมองได้ว่าผิดผิดผิดไม่ผิด <laughs>
เออ
แต่แต่ถ้าเกิดเป็นคุณครูโคตรสวยแล้วก็นักเรียนเคไม่ออกอะ <laughs> เคไม่ออกคิดดูดิ
ท่านเต
เขินเลยเฮียมันเขินอะไรเฮีย
บรบรท่านก็ท่านชอบการสอบไหม
ไม่โคตรโคตรโคตรอันตรายเลย
ไม่เนอะการสอบของเราเหรอ มีแต่คำว่ากาชาเว้ย
กาชาบูนใช่สุสุ่มกาชาจากเชน <laughs> จากเชน
ใช่เว้ยกูมันใจเดอะเคน
ไม่รู้สิ ฉันคิดว่าจะกลายเป็นเชนอยู่แหละคิดว่านะมั้ง
นายแล้วคุณนายเฟนมันหนีไปหลังห้องเพื่อกินข้าว
เออนี่เอออิเชอรี่มึงพอจะมีภาพเชนอะ อะไรบ้างไหม ที่มันไม่ใช่เมด
ภาพเชนเหรอ
ใช่ต้องกับภาพเชนอ๋อดี
แล้วกูอยากได้ภาพเชนแบบล่าผู้หญิงวะล่ะ
เออฮะจะได้วะ เธอซีจัง
ถ้าเชนถ้าเชนแบบล่าผู้หญิงอะมึงอยากได้เหรือ
กูเอาก็ได้วะเอามา
ยังไงวะคำว่าเชนกูเชนไอ้สัตว์อ๋อเด็กกิ
เคน
เคไอ้สัตว์เคนนั่นมันฟันปลอมแล้ว
ทำไมว่าเคนอะ
เดี๋ยวมันคือจะไม่เคนอะแล้วมันฟันปลอมเว้ย
เชนไม่เชนกาชาถูก เช
เคนเว้ย
เชนเหรอ
กระสปูนยิงได้
ไม่ใช่มาบ่อย ปะไซ
ไอ้สัตว์ไอ้ไอ้สัตว์กระสปูนยิงได้นั่นมันกะสะนั่นมันจอห์นโดจริงไหม
จอนดอยจอนโดโด เบโด
เดี๋ยวว่าถ้าเกิด คือถ้าเกิดมึงกลายเป็นเชนแบบล่าผู้หญิงแล้วหวังว่ามึงจะหวังว่ามาฟิโอโซจะไม่มาหามึงก็พอจริงไหม
ฮะ ใช่แล้วกูบอกไอ้ฟินเฮียนั่นมันคนน่าจะมักจะเป็นเอ่อ
ไม่เป็นไรไม่บอกกูรู้ว่าจะเป็นเฟรนตลอดไป
กูว่าอยากคิดจะดีกว่า อะไร มึงบอกกูไปหาทำไมไม่เนอะ
อืม
ไม่มีทางไม่มีทางไปหามึงเลยค่ะ
bro bro กูกูกูอยากบอกว่ากูต้องหาชื่อเฟกูอยากบอกนะว่ากูต้องหาชื่อเชนให้มึงด้วยอ่ะ
กูอ่ะแอะแอะ ไม่ไม่ไม่ กูจะกูจะช่วยได้อยู่ ไม่ต้องห่วง จีบีดีดมดม
อือฮึ
อือฮึ
เสียงนกมาจากไหนวะ เอ้ยโยเฟนทำไมเสียงนกมาจากมึงได้วะ
ไม่รู้บ้านกูเลี้ยงนกมันเยอะมั้ง
เดี๋ยวมึงจะไม่เปลี่ยนปกเป็นมาฟูโซใช่ไหม
ก็กูบอกก็กูเคยบอกมึงไปแล้วกูจะเป็นเฟรนตลอดกาลไง
ใช่ มันเปลี่ยนปกเป็นเชนแล้วนั่นอะ
ไหนไหนมันเปลี่ยนนี่ ไหนมันเปลี่ยนยังเนี่ย มันเปลี่ยนแล้ว นั่นคือเขามัน
พระเจ้าเชิญมาเลย
เดี๋ยวหวังว่าจะมีมาฟิโซเข้ามาในห้องนี้
โอ้ไม่มีทาง
ทำไมวะ
ไม่ต้องห่วงมันเข้ามันเข้ามาเดี๋ยวกูก็เตะใครเองละ
ไอ้สัตว์บรมึงไม่ใช่เอหน่อยอ่ะ
ไม่พูดเอียม
ไม่ใช่อินโนเนียนะเว้ย
เอียมมันมันฝึกกูเตะไข่แล้ว เตะไข่ก็เดียวไข่หายไปข้างหนึ่ง
เอโนยอ่ะ สัตว์เอโนยอ่ะ
เจ๊กูจักมัน
เอโนยอ่ะ
แค่กูต้องกูไม่หวังว่าไอ้เฟนนั่นบางคนน่าจะไม่กลายเป็นมาฟิกโบแล้ว
เจ๊
ไม่เว้ยมันมันจะเป็นมันจะเป็นเฟนตลอดไปเนาะ
เย้ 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 แค่นี้กูก็ปลอดภัยแล้ว เย้เย้เย้ปลอดภัยแล้วเย้เย้ปลอดภัยแล้วเย้
ไม่ปลอดภัย
ฮะ อะไรเนี่ย
อย่าลืมนะเว้ยไอ้เฟนนี่รหัสเก่าของมันมันเป็นมาฟิโอโซ่อะ
ฮะ
เครื่องเก่าของมันคือมาฟิโอโซ่
ใครอะ ใครเหรอใครวะ
ไอ้เฟนนี่ไง
อ๋อไอ้เป็น ไอ้เบนเต็นเหรอ ไอ้เบน แง่มาเฟียแล้วกูมึงกลัวเหรอแง่ แย่
ขอให้มีมาเฟียเข้ามาในห้องนี้
ทู ทู ไปได้แต่มือจะถูมือกูก็ไม่กลัวโมโหฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าเกิดมันเปรียบเป็นมาฟิโอโซ่ล่ะ
ไม่กลัวกูตีใครมาเองล่ะ
คือคือว่าไหร่ไอ้มาฟิโอโซ่จะได้ skin ปกแป่งทองคำวะ
เฮ้อ
ตีแมง
ใครนั่นใครเรื่องแสงกู ใครใครเรื่องแสง
เงี้ย
โอ้
เงียบเงียบ
ฮะ
เงี้ย
พูดอะไรเกี่ยว
อืมเงียบ
มันเด็กแล้วไอ้ชิวเล่มันเด็กขี้แล้ว
เงี้ย
ไอ้ขี้อะไร ไอ้เจ้าเด็กไอ้เจ้าเด็ก
มีอะไร
ที่บอกที่ว่าเมื่อวานที่กูเจอมาเฟียถ้ามาเฟียไม่ทำไแม่งมาเฟียทำอะไรยุ่งแม่งกระแพงกันแล้ว มันเพราะครัวกระแพง
คือคือคือไงที่การเล่นซองเขากิน กินเทสโตใช่ไหมเราแทงพลาดมาฟิโอโต้มันไม่ทำร้ายฮาว
เอา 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 สกิมัสสกิมัสบูสกิมัสบูกูจะเอามือฉันมีปืนแล้วฉันมีปืนชื่อว่าเลอโบชัน
แต่อะไรปืนสลับเพศหรือไง
ใช่แล้ว
คือปืนสลับเพศเว้ยไอ้ลองยิงเสียเฟนดูดิ
แล้วก็ แย่ ยิงลำแสงมีค่าลืมเตอเดี๋ยวทำไมเป็นกับด้าน เจลลี่ทำไมเป็นกับแย่นไม่
อ่าอ่า
เออ ไม่เฮียอะไรเลย ก็แค่เปิดกับด้านเรื่องปกติ ปกติ อาโปเรราไปซิเคเทล่ะทุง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 ซาฮูโบเนกาอาปาลาบุ
เอาละไปไล่ ไปทุกคนไป
ดินดินดิน
จบแล้ว
ดิน